สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักแสดงนำจากซีรีส์ Player ไม่อาจห้ามรักนะคะ
IceAmena ค่ะ
เออ
รับบทเป็น
พลอยพิชาค่ะ
อืม <laughs> มีมี่เหมือนฝันค่ะ
อุ๊ย
รับบทเป็นปันปันกรค่ะ
อุ๊ยเหมือนเชียวหนิงหนิงมาริกาค่ะรับบทเป็นปรางค่ะพี่ปรางทำท่ายังไงดีนะ <laughs>
<coughs> GraceHarper รับบทเป็นเจจิราพัฒน์ค่ะท่าอะไรเดี๋ยวอืม
ถ้ามีพิรุธเหรอ
เออถ้ามีพิรุธอืม
อืมอืมอืม
<coughs>
อ่ะโอเคเห็นว่าออนมาได้สาม อี พี แล้ว
ชื่นใจ ชื่นใจไหมคะ
อืม ชื่นใจค่ะ รู้สึกทุกคนชื่นชอบผลงานของพวกเรา พวกเราก็ดีใจ เพราะพวกเราทุกคนก็ตั้งใจทำกันแบบสุดความสามารถเลยค่ะ เพื่อให้ทุกๆคนน่ะรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเรา อืม
หนูอ่านคอมเมนต์ตลอดเลยค่ะ อ่านไม่พอพออีกวันหนึ่งกลับไปอ่านใหม่ก็คือ refresh <laughs> แล้วก็กดอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆ คือมีกำลังใจทุกๆวันที่ได้เข้าไปอ่าน แล้วก็ดีใจที่ทุกคน enjoy นะคะ อยากให้ทุกคนดูซีรีส์นี้อย่างมีความสุขค่ะ อี พี แรกๆก็ขายขำกันเยอะ ถ้าเกิดว่าใครหัวเราะก็ถือว่าประสบความสำเร็จของพวกเราค่ะ
ใช่ก็ชื่นใจค่ะอย่างที่บอกว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์ตลอดแล้วก็รวมถึงใน X ด้วยก็เข้าไปดูแฮชแท็กหรืออะไรอย่างนี้ตลอดรู้สึกดีใจมากที่ทุกคนชอบ
ก็รู้สึกอินไปกับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยเวลาเขาแบบพิมพ์ถึงตัวละครพี่พลอยปานปรางหรือตัวเจก็จะอินกับเขาไปด้วยใช่ค่ะ
งั้นขอเรื่องย่อหน่อยได้ไหมแต่ว่าไม่เอาภาพรวมนะจะเป็นเรื่องย่อของเส้นเรื่องของแต่ละคู่ว่าเป็นยังไง
อืม
อ่า เรื่องย่อของคู่เราเหรอ อืม ณ ตอนนี้ก็เอาเริ่มตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ เริ่มตั้งแต่แรกก็คือเขาต้องการอะไรบางอย่างจากเรา
อืม
อายุเล่าดีกว่า
ฮะ <laughs> มาทางนี้แล้ว <laughs> มาเลย
เดี๋ยวปิดท้ายให้
ก็ของเราจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกักกักกุ๊กกุ๊ก
ก็จะประมาณนี้นะคะ
<laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ย่อไปปะ
ย่อ ย่อเกินไปนิดนึง คือเขา
<laughs>
เขาต้องการอะไรบางอย่างจากเรา เขาก็เลยเริ่มมาสืบ ทำตัวเป็นเสือ อย่างที่ทุกคนเห็นในทีเซอร์ หรือว่าเรื่องย่อหรืออะไรก็ตามแต่ คือเขาพยายามที่จะทำตัวเป็นเสือ แล้วเขาก็คิดว่าเราเป็นเหยื่อเขาแน่นอน
อืม
เพื่อต้องการมาสืบอะไรบางอย่างจากเรา แต่ว่าพอเรื่องดำเนินไปสักพักเนี่ย เขาก็เกิดสะดุดล้ม ไม่ใช่เขาสิ
ลื่นล้มทั้งคู่
เออ เราทั้งคู่ก็เกิดลื่นล้ม แต่ว่าลื่นไปแล้วเนี่ย จะมีใครยับยั้งความสะดุดตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
ก็อาจจะต้องไปรอดูในซีรีส์ เพราะเดี๋ยวเล่าหมด
ใช่ เป็นความสัมพันธ์ที่จะไปดีไหมนะ ถ้าไปไปได้แค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เป็นความสัมพันธ์แบบไปไปมามาค่ะ ก็ถ้าเป็นกราฟก็จะแบบหนึ่ง
ใช่
สาม ห้า เก้า แล้วก็แล้วก็
หกเจ็ด อะไรขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้ต้องติดตามค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องติดตาม
คู่เจกับปรางก็เห็นใน อี พี สามกันแล้วว่าเจก็พยายามจะขอเราแต่งงาน ก็ไปซื้อแหวนเตรียมจะเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นแต่ว่าคู่เราก็มีมี
ใช่ค่ะ
conflict บางอย่างเหมือนกัน
อุปสรรคในการขอแต่งงานมันเยอะเหลือเกิน ทั้งสภาพแวดล้อม แล้วก็ตัวความสัมพันธ์ของพวกเราเองด้วย ตอนแรกเหมือนจะเสถียร สักพักก็จะมีเรื่องที่ทำให้ไม่เสถียรละ
อืมทำให้เรารู้สึกว่าต้องมานั่งทบทวนความสัมพันธ์เราใหม่แล้วว่าเราแข็งแรงพอที่จะแต่งงานได้จริงๆหรอเราควรจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์เราดีจะพัฒนาต่อไปหรือว่าจะถอยหลังกันดีก็เป็นเรื่องของเราค่ะ
งั้นแอบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าสมมติว่าถ้าเราแบบเมาแล้วตื่นมาในห้องใครก็ไม่รู้แต่ละคนจะมีวิธีทำจัดการยังไงเออ
หมอถ้าตื่นมา
ใช่
ว้าว ถ้าเป็นเราก็คล้ายๆปันก่อนเนาะสำรวจ <laughs> สำรวจเลยค่ะ
สำรวจ
ถ้าเจอห้องที่ส้นสูงเยอะๆก็อุ่นใจ
<chuckles>
<laughs> แสดงว่าสวยและรวยมาก <laughs>
แสดงว่าอย่างนี้ได้
เจ้าของห้องสวยและรวยมาก
<chuckles>
<laughs>
ก็เอ่อถ้าเราเป็นปันในเวอร์ชันที่ตื่นมาในห้องใครก็ไม่รู้หรอ ก็คงตกใจก่อน แล้วก็หาโทรศัพท์ แล้วก็สำรวจ แล้วก็เอาเสื้อผ้าเขามาใส่ก่อนค่ะ <laughs> คงไม่หอบผ้าห่มเดินไปหาอะไร คงเอาเสื้อผ้าเขามาใส่ก่อน
คงรีบเก็บของแล้วออก <laughs> ออกไป
เอ อคงรีบเก็บของ แต่ว่าก็ไม่แน่ ถ้าเห็นแบบห้องสวยๆ ก็อาจจะเดินเล่นต่ออีกแป๊บหนึ่งแล้วค่อยออก <laughs> สำรวจห้องก่อนนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ถ่ายอะไรไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่ง
อืม
location ให้คนรู้จักก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อ๋อเออ
อืม
ถ้าตื่นมาคงสำรวจร่างกายตัวเองก่อนอันดับแรกค่ะแล้วก็สำรวจทรัพย์สินของเราว่ามีอะไรอยู่บ้างมีโทรศัพท์มีอะไรไหมจะได้เช็คดูว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คงดูรอบๆถ้าไม่เจอใครก็น่าจะนั่งรอ
อืม
อืมคิดว่าไม่หนีค่ะเราเราคงอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ถ้าเราหนีเราจะไม่รู้อะไร
อืม
งงไปตลอด
อ
อืม
เราจะงงว่า
ชีวิต
า
จะสับสนไปตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นนะเราก็จะคิดไปเองอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงจะนั่งรอให้กลับมาแล้วฉันจะถามอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเขาไม่กลับมาเลย
ก็ยึดห้องเลย
ยึดห้อง
อ๋อยึดห้องเลย
<laughs> นอนรอ
ยึดห้องเลยนอนต่อ
ขโมยของ
ขอบคุณครับฝันดีนะอย่างนี้เลย
คง สำรวจร่างกายก่อน แล้วคงไปที่ล็อบบี ขอดูกล้องวงจรปิด
อืม
อาจจะว่าแบบขอดูได้ไหมคะว่าตอนที่แบบเราเข้ามาเราแค่เราสมยอมหรือเปล่า หรือว่ามีการลักพาตัวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ แล้วถ้าสมมติว่า เอ้ย เรายินยอมมาก็โอเค เดี๋ยวขึ้นไป <laughs> ขึ้นกลับไปห้อง ไป ไปรอเขา ใช่ ไปรอเขากลับมา <laughs>
ตลกอ่ะ
อ่ะโอเค เห็นในเรื่องปันเนี่ยต้องพิชิตใจพี่หอย อยากรู้ว่า
ว้าย
ตอนนี้ในชีวิตจริงเนี่ยเราพิชิตใจเขาได้หรือยัง
ได้หรือยัง ได้แล้วหนูมั่นใจว่าได้แล้ว
<chuckles>
<laughs> ไม่ตอบอะ
เขาถาม
เออ
มั่นใจไหมว่าได้แล้วหรือยัง
มั่นใจแล้วค่ะว่าได้เลย
แล้วเรามีวิธีพิชิตใจเขายังไงบ้างคะ
ส่งของหวาน
ส่งของ อ๋อ
อืม
เขารู้ว่าเราชอบกินของหวาน เขาก็ทำขนมให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอร่อยไหมคะ
กินหมดเกลี้ยงเลย วันนั้นไม่ได้กินข้าวเลย วันนั้นกิน
ตะกุกตะกักนะ
<chuckles>
แกก็กินหมดหมดเกลี้ยงเลย
กินกินกินหมดเกลี้ยงเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ด้วยไง ก็เลยต้องกิน กินหมดเกลี้ยงเลย
ไหนดูตาสิ
อร่อย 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 ก็ถือว่าพิจิตใจได้ในเรื่อง พิจิตใจได้ในเรื่องนี้ค่ะ <chuckles>
แล้วถ้าสมมติเราต้องพิชิตใจเขาคือเราจะมีวิธียังไงไหมคะ
โอ้ ทำให้หลายอย่างแล้วนะคะ <laughs>
ว้าย
อะไรลอง spoil เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ตั้งแต่เห็นเขาตาแห้ง เราก็ เราเป็นนัก
นักหายาค่ะ
นักหายา เราเป็นนัก ซี เอฟ ของอยู่แล้ว เราจะเป็นคนที่มีของเยอะมาก
มีของ
มี <chuckles> มีแบบของกระจุกกระจิกเยอะมากๆ อะไรเงี้ย แล้วเราก็เห็นเขาตาแห้ง แล้วเราก็เลยบอกเขาว่า เออ ยี่ห้อที่เขาใช้อาจจะไม่ได้ดีเท่าของเรานะ
อืม
เราก็เลยซื้อให้ อะไรเงี้ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนถ่ายละครแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาสั่งอะไรก็จะสั่งให้สั่งเผื่อ
สั่งเผื่อ
สั่งอะไร อะไรอย่างเงี้ย กระจุกกระจิก กระจุกกระจิก เป็นสายเนียนนิดนึงอะค่ะอืม
อื
สายเปย์
ม
สายเปย์ค่ะน้องเรียกว่าสายเปย์
สายเปย์
เพราะว่าเลี้ยงข้าวบ่อย
อืม ใช่สายเปย์
แล้วคู่นั้นในเรื่องมีการวางแผนขอแต่งงานอยากรู้ว่าในชีวิตจริงถ้าเราต้องวางแผนขอแต่งงานเนี่ยจะใช้วิธียังไง
โอ
โห
้
<clears throat>
อืม
เอาจริงๆไม่ไม่ต่างกับเจมากค่ะ ก็คงอยากจะทำอะไรให้มันสมศักดิ์ศรีความรักของเรา <laughs> แล้วสม <laughs> แล้วแบบว่าให้มัน <laughs> อลังการมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่แบบเราตัวเล็กๆคนนึงจะทำได้ใช่ <laughs> สมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรีอะ
ความรักอันยิ่งใหญ่
ถ้าถ้าเป็นหนิงหนิงคง คิดว่าทำอะไรเล็กๆมั้งคะแบบรู้กันแค่สองคนคงไม่แบบตอน
สมศักดิ์ศรีเนี่ยไม่เอา
อ่าไม่สม
ไม่ไม่รู้สึกเขินถ้าจะต้องทำแบบ
สมศักดิ์ศรี
แบบอะไรต่อหน้าสาธารณะแบบคุกเข่ากลางอะไรอย่างเงี้ยคงคงคิดว่าทำอะไรเงี้ยไม่ไหวอาจจะแบบเออเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆสองคนเป็น
อ่าไม่ไม่ไม่
moment ที่แบบน่าประทับใจแล้วก็ค่อยแบบไปถ่ายรูปไปอะไรทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ขอในที่สาธารณะค่ะอาจจะปิดเกาะไง
อ๋
สมมติ
สมศักดิ์ศรี
อ่านึกออกไหมปิดเกาะ private ใช่หรือแบบว่าเขียนบนฟ้า
อ private แบบใหญ่ๆโอ้ตายตายแล้วรวยมาก
หรือว่าแบบโดรนโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเจในเรื่องใช้วิธีนี้ไหม
โอ้ยไม่
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงค่ะ
ก็คือสมศักดิ์ศรี
สม
สม
เหมือนกัน
ศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
อ่ะ
จริงๆก็มีเพราะเราเป็นคนชอบน้ำหอมอยู่แล้วเราจริงๆมีน้ำหอมหลายแบบมากๆที่เรารู้สึกเราชอบเพราะว่าเราส่วนตัวเป็นคนที่ชอบวานิลาใช่ไหมคะไม้ไม้วานิลาแล้วก็มีความนุ่มๆลึกๆอบอุ่นหน่อยๆแต่ว่าถ้าสถานการณ์บางงานหรือว่าแล้วแต่เสื้อผ้าที่เราใส่เนาะก็จะชอบกลิ่นที่มันแบบมีความ fresh ขึ้นมานิดนึงก็
อืม
ก็คิดว่าแล้วแต่แล้วแต่เสื้อผ้าที่เราใส่หรือแล้วแต่คนคนนั้นที่เราไปเจอมากกว่า
อืมอืม
อืม
ของเราก็จริงๆกลิ่นหอมมี่เป็นคนแบบชอบกลิ่นหอมหลายๆหลายๆแบบมากจริงๆขึ้นอยู่กับบุคลิกของแต่ละคนแต่ถ้าทั่วไปส่วนตัวเราเราชอบกลิ่นแบบแบบเหมือน burnt sugar ค่ะ
อืม
คารา
เออหวาน
กลิ่น
เมล
หวานคาราเมล
คาราเมลน้ำตาลไหม
ขนม
ใช่แล้วก็เป็นพวกมัสหรือ woody
อืมเหมือนกัน
ประมาณนั้นก็คือมีความแบบ deep หน่อยแต่ว่าแต่ว่ากลิ่นพวกเนี้ยค่ะส่วนตัวมี่มี่รู้สึกว่าอาจจะต้องอยู่ในที่เย็นๆอืมถ้าเป็นงาน
อืม อืม
outdoor ก็จะเลี่ยงค่ะก็จะออกมาเป็น floral fruity เบาๆแต่ไม่ชอบ fruity ติดเปรี้ยวค่ะอืม
โอ้ยแบบ detail มาก <laughs> แบบหาซื้อตามได้เลยอ่ะ
บอกชื่อได้เลยเหรอ
ฟังหนิง เออแบบมีภาพปึ้งปึ้งหนิงชอบกลิ่น feel ดอกไม้นะคะดอกไม้ดอกไม้ไม่ไม่ค่อยชอบขนมขนาดนั้นแต่เป็นหวานแต่แบบไม่ได้หวานขนมหวานหวานสะอาดสะอาด
หวานใส
หวานใสสะอาดสะอาดแต่ก็ซ่อนความเซ็กซี่
มา
อยู่ในนั้นด้วย <laughs> แบบไม่ได้ไม่ได้หวานเด็กๆอะค่ะหวานแบบหวานเซ็กซี่
อืม
คิดภาพออกไหม
คิดออกคิดออก
หวานเซ็กซี่
เออ
คิดที่ห้องออกด้วย
ใช่
คิดที่ห้องออกด้วย
นี่ชอบกลิ่นโน้ตแรกเป็นกลิ่นวานิลาก็คือจะชอบน้ำหอมของพี่อามีทุกทุกตัว
เออใช่เพราะเขาจะชอบ
ที่ฉีด
ทักทุกครั้งที่เราฉีดน้ำหอมว่าวันนี้ฉีดอะไรมาตัวหอมจังวันนี้ใช้ของอะไร
ใช่หอม จะชอบกลิ่นวานิลาเป็นโน้ตแรกค่ะแล้วก็จะชอบกลิ่นพวกแบบ coconut หรือแบบ shea butter หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะจะชอบมาก
อืม อืม คนเดียวกันหมดเลยเนาะ
อืมใช่ก็เวลาพี่พี่ก็ครั้งแรกที่เจอพี่อามีใช่ไหมคะที่ที่ห้อง casting
อืม
ก็แบบ <scoffs> กลิ่น <chuckles> แบบกลิ่นแบบหอมมาก
คุณหรือเปล่าที่ไปซื้อตาม
เขาบอกเขาซื้อน้ำหอมตามเราตอนนั้นเขายังไม่รู้จักเราเลยด้วยซ้ำ
ใช่แต่หนูหนูอะแค่แบบไปแกะกลิ่นว่าเอ้ยมันน่าจะประมาณนี้แหละเพราะเคยได้กลิ่นประมาณนี้
อืม
ก็ไปไปไอ้นี่อันนึงแต่ว่าในชีวิตจริงเราก็ไม่ได้ใช้
อ่า
แสดงว่าอันนี้คือเป็นคุณตัวหอมสมกับใน
แค่ชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงใช่ค่ะ
ซีรีส์เลย
ยอมรับค่ะ ยอมรับจริงๆเพราะใช้น้ำหอมเปลืองค่ะ
ขอกลับมาที่ซีรีส์หนึ่งเห็นว่ามี โอ เอส ที ด้วยอยากรู้ว่าแต่ละคนจะมีว่าเพลงคู่ของตัวเอง ได้ฟังหรือยัง
อืม มีมี
มีออกมาแล้วนะคะสำหรับเอ่อ โอ เอส ที ของ Player เราก็จะมีเพลงหลักเป็นเพลงคู่ของเราค่ะ
อืม
ชื่อว่าไม่อาจห้ามรักเธอนะคะ ซึ่งประกอบตั้งแต่ Opening เป็น Opening Song ของซีรีส์ในทุกๆตอนนะคะ
อืม
แล้วก็จะแวบๆมาเป็นดนตรีในแต่ละฉาก แล้วก็จะมีเพลงเดี่ยว
เพลงเดี่ยวของไอซ์แล้วก็เพลงเดี่ยวของมี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีเพลงคู่ของ Grace หนิงหนิงด้วยค่ะ
ใช่
ก็จะมีทั้งหมดสี่เพลงก็อยา
ที่เพลง
เพลงเพลงเดี่ยวของพี่ไอซ์ออกมาบ้างหรือยัง
กฝากทุกเพลงเลย ยังเลยค่ะ เป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าเพลงเดี่ยวของไอซ์จะต้องออกในช็อตที่มันอีกนิดนึงค่ะ <laughs> มันจะต้องออกในช็อตที่มันต้องออก
แน่ ต้องออกเอ้ย
ซึ่งมันยังเป็นตัว Secret อยู่ค่ะเดี๋ยวออก
อีพีครึ่งหลังแล้วกันเนาะ
อีพี
อืม
ครึ่งหลังค่ะ
ใช่ ส่วนของมีออกแล้วเป็น ending ของซีรีส์นะคะ ที่ ที่เป็นเสียงอืม
อ๋อ หนูที่เจอหนูหนู
ใช
ห่นู
อืมอืม
แต่คราวนี้ก็ออกมาบ้างแล้ว
ออกมาแวบๆถ้าถ้าทุกคนสังเกตอาจจะ
เอามามามา
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะแวบๆประมาณสามวิ
ตื้อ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 ใช่
<laughs> แบบเกิน
แบบแบบประมาณนั้นเลยแล้วก็ออกมาเป็นเหมือนกับดนตรีท่อนเรานิดๆหน่อย
อ่ะฮุกเผื่อเขาคุ้นคุณ เอาเลย
ก็ฝากด้วยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มไปฟังกันได้ค่ะ ฟังกันได้ของทุกๆคนเลย
ใช่ เล่นใน story ก็ได้นะคะ ไม่อาจห้ามรักเธอตอนนี้ออกมาแล้วค่ะ
อืม
on ไปได้สาม อี พี แล้วก็เลยอยาก spoil แบบเอ้ยขอคนละหนึ่งซีนใน อี พี ที่ยังไม่ได้ on spoil แฟนๆ
โห
ซีนที่ยังไม่ได้ on เหรอคะ
สี่ถึงสิบสองเลยใช่ไหมคะ
ได้ยังไม่ on
รวมตอนสี่ด้วยได้ไหมคะ
อ่ะได้ได้ค่ะได้
เลือกมาหนึ่งเหรอ
<laughs> ก็จำได้แค่นั้น
เพราะว่า
อันนี้เห
เพราะว่า
ๆ
รอ
ทุกคน
นั่นเลยนะ
<laughs> จำได้แค่นั้น
จำได้แค่นั้น
ซีนนี้เหรอ
จำได้แค่นั้น
จำได้แค่นั้น
อ่าจำได้แค่นั้นอร่อยเลย
ไป
อืมเอ่อ <coughs> อันนี้มันออนตอนไหนคะ
เฉลยสิบสอง
spoil มาก่อนได้เลยเออ
อ๋อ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 ก็พี่บอกแล้วไงคะว่าไม่ต้องมา
ทำไมคะ ไม่อยากให้ปันมาเหรอ
ก็ไม่ได้บอกว่าไม่อยาก แค่บอกว่าไม่ต้องมา มันดึกแล้วมันก็ไกลด้วยค่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ปันก็จะบอกว่าไม่อยากแต่บอกเลขห้องเสร็จสรรพแล้วนะคะ
แต่บอกเลขห้องเรียบร้อย
อืม เห็นไหมเห็นไหม memory memory
ยอดสุดยอด
ก็คือสิ่งที่อยากให้แฟนๆรอ
โอ้
เอ่อ first kiss ค่ะ
นี
เป็น
่
love scene แรกแล้วก็เป็นจูบแรกค่ะ
นี่ของ
อ่า สปอย สปอยชัดๆเลยค่ะ
ของ ใช้ได้ spoil ไปเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
สส spoil ชัดๆเลยค่ะ ว่าอยากให้รอดู อี พี สี่ เป็น เป็นจูบแรกของเราสองคน แล้วก็เป็น love scene แรกของเราสองคนค่ะ แต่มันยังไม่ได้เป็น love scene ที่ happy ending ขนาดนั้นนะคะ
ว้ายทำไมคะทำไมคะ
อุ๊ยมี hint มันมี hint นิดนึงค่ะ
อืม
ต้อง ต้องไปรอดูในซีรีส์ว่า ว่า question mark ในซีนนั้นน่ะ มันคืออะไร เพราะว่ามันอยู่บนหัวพี่พลอยค่ะ
อืม
อืม มันมีตัว question mark ใหญ่ๆอยู่บนหัวพี่พลอยที่ทุกคนจะต้องมา มานั่งแบบคุยกันว่า อ้าว แล้วยังไงต่อ อืมประมาณนั้น
อืม พี่พลอยก็
อ๋อ
spoil scene รักหวานฉ่ำไปแล้ว มี่ก็ขอเลือกเป็นซีนที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อนเลยละกัน
อืม
เป็นซีนต่างประเทศค่ะ
อุ๊ย
เอ้ย
ยังไม่ไม่รู้ด้วยอันเนี้ย
<laughs> ใช่
ผมไม่ได้ไม่ได้ไปดู
เพราะเราแอบไปถ่ายกันสองคน
อืม
อันไหนเหรอ
เป็นซีนท้ายๆ เป็นซีนท้ายๆค่ะ
<laughs> ถ่ายกับใครนะ
เป็น เป็นซีนท้ายๆ ก็คือเป็น setting ที่ต่างประเทศไม่ได้อ
จำได้หรอกได้ไหม อ๋อโอืเคได้ไหม
มอยากให้ฝากติดตามค่ะ เพราะว่าหลังจากผ่านเรื่องราวที่ซับซ้อนเยอะแยะเลยนะคะ อืม
อืม
อืม เราก็จำจำ dialogue ไม่ได้ แต่ว่าอยากให้ติดตามสิประมาณ อี พี ที่แปด
แปดเก้า
แปดไม่ใช่เก้าไม่แปดก็สิบ
แปด แปด โอ้ยแปดก็นี่บอกเก้าไม่แปดบอก
ประมาณนี้ <laughs>
โอ้โห
ไม่ใช่เก้าแต่น่าจะเป็นแปดคือแปดเราเริ่มเริ่มจะเป็นอารมณ์ของความมวลมวลแบบที่มันไม่ได้หวานอย่างเดียวแหละมันเริ่มมีการ
ใช่ อ่ะเดี๋ยว spoil เลยละกันอืม
แบบ อืมอาจจะจำไม่ได้
เธอจำได้ปรางรู้ไหมว่าเราแทบจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลยอยู่ห้องเราก็ไม่ได้คุยกันเลยกินข้าวเราก็ไม่ได้กินข้าวด้วยกัน
<laughs> เหมือนกันเลย นี่จำได้ นี่จำไม่ได้
อืม
เมื่อกี้มัวมากใช่ไหมเคยปอย
อืมเจไม่เข้าใจปางเลยอะปางก็แค่เป็นห่วงน้องอะประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะจำไม่ได้จำไม่ได้
จำไม่ได้จำรายละเอียดไม่ได้ ประมาณ อี พี แปด
โอเคงั้นฝากผลงานค่ะเผื่อแฟนๆจะได้ไปตามดูซีนที่แต่ละคน spoil ไว้
<laughs> แต่แต่ว่าแฟนคลับหาไม่เจอนะเมื่อกี้หาไม่
<laughs> พอไม่มี
หาไม่เจอ
<laughs> เพิ่งคิดเมื่อกี้ <laughs> ฝากซีรีส์ Player ไม่อาจห้ามรักของพวกเราด้วยนะคะ on air ทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรงค่ะ เวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI หรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม แล้วก็เวอร์ชันธรรมดาที่ YouTube ของ Hard Pop Studio ค่ะ
เย
ค่ะ ฝาก้ด้วยนะคะ